สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรายการ review อุปกรณ์ gaming gear ผม totsakan นะครับ คลิปวิดีโอในวันนี้เรามี keyboard จาก signo มา review กันกับเจ้าตัวนี้เลย หวานวิ่งสไตล์สีชมพู กับรุ่น เค บี เจ็ดสี่หนึ่ง พี Pink Pinker ชื่อรุ่นคือ Pinker เลย เหมือนเป็นเหมือนเป็น keyboard ที่ถูกออกแบบมาให้แบบสาวๆ โดยเฉพาะเลย ถูกใจไหม
ชอบมาก
ชอบมากว่ะ นะก็อย่างไรก็ตามเราไปดูสเปคกันเบื้องต้นนะครับก็เขาบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยรองรับ macro นะฮะนี่ มี อาร์ จี บี เต็มที่เลยรับประกันถึง สอง ปีอ่าสิบสอง โหมด Color เอ้ย บ้า ยี่สิบเอ็ด โหมด หนึ่ง โอ้ อายุการใช้งานถึง หนึ่งร้อย ล้านครั้งนะครับ เหมาะกับธิดาแห่งความชิบหายเป็นอย่างมาก ถ้าใช้แล้วพังบ่อยก็ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์พอสมควรเลย กันน้ำ ไอ พี หกแปด ไอ พี หกแปด ก็ประมาณเหมือนแบบมือถือกันน้ำนิดๆหน่อยๆ แต่เราก็เคย test แล้วประเภทแบบเทน้ำใส่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนตัวสวิตช์ก็จะเป็นสวิตช์ของทาง signo นะครับ ก็จะคล้ายๆกับ Blue Switch นั่นเอง Mechanical Switch แบบนี้อายุการใช้งานถึง หนึ่งร้อย ล้านครั้งเลยทีเดียว อืม น้ำหนักตัว Product ก็อยู่ที่ประมาณโลเศษๆแต่อย่างไรก็ตามเราเราใช้ keyboard แล้วก็ไม่ได้ยกอยู่แล้ว เพราะงั้นก็มันก็วางอยู่บนโต๊ะ ช่างมันเถอะ ไฮ
น่ารักมาก
เชี่ยหวานยัน หวานยันสาย
คาวาอิสุด
หวานยันสายเลยพี่ชาย โห สีแม่งแบบพาสเทลน่าเลียมาก
ๆฮะ
ๆ สีมันดูอร่อยอ่ะนึกออกปะ
สีมันเหมือนนมชมพูเลย
เออ มันดูแบบ
แต่มันออกส้มๆ
ไม่ส้มชมพ
ปะ ทำไมดูหรือไฟส้ม
ู ไฟห้องกูเนี่ย เฮ้ย อันนี้ดีนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมลองดูนี่ คุณผู้ชมสังเกตว่าตัวตัวคีย์ไทยทั้งไทยทั้งอังกฤษเนี่ยมีการสลักเลเซอร์หมด ซึ่งมันสามารถที่จะทำให้ไฟมันลอดออกมาได้หมดทุก
เฮ้ยเฮ้ยดูตรงนี้ดิ
ตัวเลย อะไร
โคตรน่ารักเลย
เออว่าเป็นสีชมพูนี่ว่า
เอ้ยมันวิงวิง
ดูทรงแล้วไอ้ดีมเอาไปใช้ อืม มีประกันด้วยนะ ประกันสองปี อืม ยกขึ้นได้นิดนึง เอาแค่ภายนอกรูปลักษณ์รูปทรงก่อน ข้อเสียแล้วหนึ่ง ให้ทายอะไร
ไม่เหรอ
ถูกออกแบบมาแบบ
อ๋อมันมีร่องอ่ะเออ
กันไม่ให้ฝุ่นออก คือถ้าฝุ่นลงเข้าไปปุ๊บ คือมึงทำความสะอาดยากมากทรงนี้ ทรงนี้ทำความสะอาดยากจริงๆ ถ้าจะทำความสะอาดภายในจริงต้องแบบ
แงะทีละ
แกะทุกปุ่ม แบบเอามาเรียง เอามาเรียงทุกปุ่มแล้วก็แบบเป่าเช็ดถูอะไรก็แล้วแต่ คือขั้นตอนการทำความสะอาด keyboard ทรงนี้ยากมาก มันจะไม่เหมือนแบบพวก keyboard ยกลอย ยกลอยคือลักษณะแบบนี้ อ่ะนึกออกปะที่แบบเอ้ย button มันอยู่ข้างบนแบบเวลาฝุ่นเกาะก็แค่แบบเป่าๆตัวปูดปูดปิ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 ดมันก็จะ เออปูดปูดปิดปิดนั่นแหละมันก็จะแบบฝุ่นมันก็จะมาลายหายไปในพริบตาแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยฝุ่นมันลงไปอยู่ข้างในฝังอยู่ข้างในเวลาปัดเป่าปูดปูดมันจะออกไม่หมดนะครับโอเค ช่างมันเถอะนั่นก็เป็นแค่ข้อเสียภายนอกสำหรับรูปทรงมันเท่านั้นเองนะ อย่างไรก็ตามความสวยความหวานของมันก็ โอ้โห
สายยาวเท่าไหร่อ่ะ
สายยาวน่าจะประมาณเมตรหนึ่ง
อืม
น่าจะถึงเท่าไหร่วะ อยู่ตรงไหนวะ
เมตรหนึ่งก็ได้
เออประมาณเมตรหนึ่งแล้วกัน <laughs> สวยอะมึง สวย
ไม่เหมาะกับคนอย่างมึงหรอก
ไหนดูสีดิ เฮ้ย
มองไม่เห็นอ่ะ
สวย สวยมึง
มองไม่เห็นอ่ะปิดไฟให้หน่อย
กูปิดไฟก็ได้อ่ะคลิปนี้ก็จะมืดๆนิดนึงชวบ
โอเค
พอเห็นยัง
โอเค
หรือปิดอีก
อุ้ยชมพูนมจริงๆด้วย
สวยมึง
มันอมส้มจริงๆอมส้มจริงๆมึงสายตา
ไม่อม ไม่อม ไอ้บอดสี มึงอะบอดสี
ไม่ใช่ มึงไม่เข้าใจสายตาผู้หญิงหรอก
มึงไม่เข้าใจสายตาคนมีอายุหรอก
มันคือชมพูนมอมส้ม
ไม่ส้ม อ่ะ นี่นี่ขึ้นมาเดี๋ยววอนคุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะครับช่วยคอมเมนต์ลงใน ช่องคอมเมนต์ข้างล่างด้วยว่าไอ้ keyboard ตัวเนี้ยมันอมส้มหรือเปล่า ชมพูชมพูแป๊ดเลยเพื่อนชมพูหวานปุ้งปิ๊ง
ชมพูนมอมส้ม
ไม่มีส้ม <laughs> ไม่มีอมส้มทั้งนั้นชมพู
เพราะเธอเดินคลิปนาน
โอเคนี่คือความสวยงามของตัว keyboard ตัวนี้จะเห็นว่าเนี่ยทั้งคีย์ไทยคีย์อะไรพวกนี้มันแบบไฟมันรอดได้หมดเลย เรื่อง keycap สวย สวยเลยทีเดียว เอาล่ะมาดูโหมดไฟกันดีกว่าอืม อ่าอะโจะเออไม่ไม่ไม่ใช่อะโจะยังไม่ใช่อะโจะโอ้ปรับตรงนี้นี่เองวิ Full อาร์ จี บี แหละแก อืมอันนี้เหมือนแบบไฟมัน อย่างเงี้ย
ดูไม่ค่อยออกเลยเนาะเพราะว่า keyboard สีมันสว่างมาก
เออดูดูยากอยู่ ดูยากจริงดูยากจริง เฮ้ยอย่างนี้ก็สวยนะ
อ๋อ
สวยสวยสวย อันนี้อ่ะอันนี้เป็นเวฟเป็นคลื่น
เฮ้ยอันนี้ก็ดี
เขามีโหมดไฟเยอะมาก
คือสี keyboard มันดีอะอะไรก็ดีไปหมดเลย
วู้ นี่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนี่ไฟมันวิ่งของมันเอง โอ้ my god น่าจะทำให้มันช้าลงได้นะครับ นี่ไงช้าลงแล้วเห็นไหมดูออกไหมว่ามันเร็วขึ้นช้าลงอ่ะ
ดูออก
อ่า อย่างนี้ปึ๊บ ก็รวมๆแล้วก็น่าจะปรับที่ตัว keyboard ได้หมดแหละ แต่การลง driver ก็น่าจะหลักๆก็คือสนองการใช้งาน macro โปรแกรมนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู driver นิดนึงแล้วกัน เอ๊ะ นี่มันรุ่นอะไรน่ะ ฉันว่าฉันเปิด driver ผิดรุ่นน่ะ ถูกรุ่นป่าวะ เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่ง พี มันคือตัวนี้ ทำไมในรูปมันเป็นตัวนี้เนี่ยพี่ driver ถูกตัวแล้ว แต่ว่า
ลองปรับใส่สิ
ปรับได้แหละ อ่า ยกตัวอย่างตรงนี้เป็น Macro จี จี Easy อ่ะ กูเปิดถูกอันปะวะเนี่ย อ้าว ไม่ขึ้น ตัวอื่นขึ้นหมด เอ้า เราไม่ได้ save เหรอ หรืออย่างไร ทำไมปุ่มมันไม่ขึ้น default อ่ะ ถ้าตั้งเป็น default ต้องขึ้นนะ ต้องกดเลขหนึ่งแล้วขึ้น โจ๊ะ อ่ะ ขึ้น อืม จี จี Easy อ่ะ ลบใหม่เลย new ใหม่ จี จี บี บี new อ่า record ยัง กด record rec start record โอเค stop record apply จากนั้นก็ custom ตัว Z แล้วกัน ตัว Z เป็น macro จี จี บี บี อ่ะ โชว์ อ่ะ มาแล้ว ก็ตั้ง macro ได้ปกติทุกปุ่มเลย คือเรากดไปแค่ปุ่มเดียว ปุ่ม Z มันก็ขึ้นมาตามที่เราเซตเอาไว้ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ย ก็สามารถที่จะเซตกระทั่งแบบพวก delay อ่า แต่ละปุ่มว่าปุ่มไหนไปปุ่มไหน delay เท่าไหร่ เวลาที่แบบคนที่จะเซตแบบว่าไปใช้งานเกมแบบที่มันต้องใช้ combo macro แบบกด skill ท่าอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเซตละเอียดได้ ในส่วนของโหมดไฟ ก็อยู่ตรงแถบนี้ทั้งหมดเลย ก็จะปรับเรื่องของ speed ความเร็ว แล้วก็บางบางโหมดก็จะมีทิศทางแบบที่มันขึ้นลงซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถสลับทิศทางได้ แสงสว่างปรับเต็มหรือจะเลือกให้สีมันล็อกก็ได้ control color แบบละเอียดได้ที่ในตัว driver แต่ถ้าในตัวในตัว keyboard เลยเนี่ย มันก็ไม่ต้องอะไรมากก็แค่เราก็แบบกดใช้งานมัน แค่นี้เอง อืม Full อาร์ จี บี อยู่ไหนวะเนี่ย ฉันหา Full อาร์ จี บี ไม่เจอน่ะ
เธอก็เปิดใน driver สิ
นี่ไง นี่คือ Full อาร์ จี บี ยังไง Full อาร์ จี บี ก็คงสวยสุดแหละ เอ๊ะ สีมันไม่วิ่งเลยอะแก อันนี้คืออะไร ดาวตก วิบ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  ก็ดูสวยนะ เฮ้ยถ้าวาง
ดิฉันเห็นแค่ไฟสีชมพูกับสีแดง
ถ้าวางอย่างนี้สวยมากเลย เฮ้ย
อุ้ยน่ารัก
มึง <laughs> เฮ้ยกลางคืนสวย
ก็คือเวลาเล่นต้องปิดไฟเหรอ
สวยแบบสิบเต็มอะ แล้วแต่ แล้วแต่จิตศรัทธาจะปิดไฟก็ได้ อ๋อ เปลี่ยนสีตรงนี้ นี่ไง ชมพู อันนี้เป็นแบบ อาร์ จี บี แดง ส้ม เหลือง เขียว ฟ้า น้ำเงิน อ่า แบบนี้ อันนี้อะไรเนี่ย มันคือเห็ดหยังเนาะ ดูบ่ออก ฮู้ รวมๆมันก็ เฮ้ย
โคตรสวย
สวย
บอกเลยว่าต้องปิดไฟเลยนะ
อ่ะ เบ็ดเสร็จสรุป ให้คะแนนความสามารถก่อน ก็ถือว่าเป็น keyboard ที่ทำได้หมดทุกอย่าง ก็คือพอมัน set macro ได้เนี่ย อย่างที่เคย review ไปหลายรุ่น keyboard แบรนด์ดังๆ แม้แต่แบรนด์ดังๆ ราคาแบบ ห้า หก เจ็ดพัน เนี่ย บางที macro ยังเซตได้ไม่หมดทุกปุ่มด้วยซ้ำ มันอาจจะเซตได้แค่ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง หรือว่าบางปุ่มที่เขากำหนดให้ แต่ตัวเนี้ยเราสามารถเซตได้ทั้งยวงเลยทั้งแผงเลยว่าจะเซตปุ่มไหนเป็น macro อะไรทำงานแบบไหน ปรับได้ละเอียดมาก มันบางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่ macro คืออย่างตัว custom มันสามารถปรับกดคลิกเมาส์ได้ด้วย คือกดปุ่มเลขหนึ่งแต่กลายเป็นคลิกเมาส์ซ้ายคลิกเมาส์ขวาก็สามารถทำได้เหมือนกัน หรือเปิดโปรแกรมปุ่มมัลติมีเดีย hotkey ตั้งได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าครอบคลุมการใช้งานในฟังก์ชันที่มีอยู่ใน keyboard แพงๆ หมดทุกอย่างแล้ว แต่ในงบแค่ หนึ่งพัน กลางๆ เท่านั้นสำหรับเจ้า keyboard ตัวนี้ เท่าไหร่นะจำได้ไหม
พันสามร้อยเก้าสิบเอ๊ะหรือพันสี่ร้อยเก้าสิบ
พันสามเก้าสิบ พันสี่มีทอน ความสวยแบบนี้ วัสดุอะ วัสดุก่อน ดูดี ดูแบบไม่ใช่ keyboard พลาสติกโง่ๆ วัสดุดูดี จับก็ให้ความรู้สึกว่าแบบ โห สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ
พันสาม
<laughs> ไม่ไงแต่แบบ
อ๋อ
พอจับแล้วแบบ โห นี่ keyboard คือ คือมันทรงมันให้อ่ะ มันใช่อ่ะ ถ้าเราซื้อ keyboard ดีๆที่แบบหน้าตาประมาณเนี้ย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ อะ แล้วแบบสีอย่างนี้ด้วย โห ถ้าเป็น Ducky ขายนี่ก็น่าจะประมาณ เจ็ดแปดพัน ได้นะฮะ แต่ว่าอันนี้ signo ขาย signo ขายแค่ พันสามร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็ไปสามารถไปหาซื้อไปหาได้กันตามร้าน gaming gear ทั่วไปนะครับ หรือถ้าหาไม่ได้ก็ออนไลน์นะ มีเท่าที่ผมเปิดดูใน อ่า รู้สึก เจ บี ก็มีนะครับ ก็ลองไปหาดูแล้วกันนะครับ กับเจ้าตัวนี้เลย เค บี เจ็ดสี่หนึ่ง พี pinkker ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนคลิปนี้เราคงไม่ได้ทดสอบเรื่องกันน้ำนะครับ เพราะเราเคยทดสอบไปแล้ว ก็ กันได้ระดับหนึ่ง keyboard รวมๆมีข้อเสียแค่อย่างเดียว ที่รูปทรงของมันปุ่มมันเป็นแบบจมลงไปในตัวบอร์ด ทำให้เวลาฝุ่นมันตกเข้าไปเนี่ยทำความสะอาดยากนิดนึง แค่นั้นเอง ส่วนที่เหลือผ่านหมด ส่วนใครไม่ชอบสีหวานก็อาจจะไม่ตอบโจทย์แต่สาวๆน่าจะนะ ของมันต้องมี แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ